หมอนรองคอเนาะลูกค้าเรามาเป็นเซตเลยนะคะ
ใช่เป็นเซ็ตหมอนรองคอนะคะ ก็จะมีน้องหมอนรองคอมิชลินกับกับตุ๊กตามิชลินแบบนี้นะคะ แล้วก็มีอะไรคะมีผ้า
มีเป็นผ้าปิดตานะคะนี่เลยผ้าปิดตาแบบนี้เนาะลูกค้าที่เป็นเซตที่อ่ะสามารถเอาขึ้นเครื่องได้นั่งรถไปไกลๆได้เลยนะคะก็คือสะดวกมากๆเลยเนาะค่ะ
อ่า ใช่ ใช่ แล้วแล้วตัววัสดุของน้องเขาจะเป็นประมาณนี้นะลูกค้าเขาจะมีความนี่ค่ะ คืนตัวนะ เวลาเวลาที่เราบีบน้องเขาไปอย่างนี้เขาจะคืนตัวกลับมาอย่างนี้
อ่าแล้วน้องก็ถอดซักได้ด้วยนะลูกค้า
ใช่ สามารถถอดซักได้ด้วยความวัสดุเขาเป็นเหมือนเป็นเป็นโฟมอะค่ะ
ใช่
แต่ว่าเป็นแบบเกรดแบบมันมันคลายตัวมันยุบแล้วมันก็คลายตัวยุบแล้วมันก็คลายตัว
ใช่ลูกค้าคือแบบมันไม่ทำให้เราปวดคอเลยนะลูกค้า
ใช่ แล้วแล้วที่สำคัญคือเราใช้งานไปนานๆไม่มีแฟบแน่นอนนะเพราะไม่ยุบไม่แฟบเพราะว่าเขาเนี่ยสามารถคลายตัวได้แบบนี้เออแล้วก็คลายตัวได้ไวมากๆเลยลูกค้าจะหมุนไปทั้งชั่วโมงลูกค้า
ใช่ไม่ยุบไม่แฟบแน่นอน เออ ใช่ก็คือแบบ
เอาหัวออกมันก็คลายตัวขึ้นมา
นอนสบายมากเลยเนาะลูกค้าเหมือนนอนหมอนใหญ่ๆอะลูกค้าเออ
ใช่ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของหมอนรองคอเนาะ แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งก็จะเป็นผ้าปิดตานะคะ ลูกค้าแบบนี้เลย จะเป็นวัสดุที่เอ่อหนามากอันนี้น่าจะแบบข้างในนี่จะเป็นโฟมนะคะก็คือเป็นไม่ใช่โฟมเป็นฟองน้ำ
ใช่ อันนี้ก็นุ่มเหมือนกันเนาะทำให้เราไม่ไม่ระคายเคืองดวงตาของเรานะ
ใช่ แล้วแล้วไม่ไม่ต้องกลัวเจ็บหัวเจ็บตานะคะ ลูกค้าด้วยความที่เขาเป็นตีนตุ๊กแกอย่างนี้ลูกค้าสามารถปรับปรับระดับได้เลยจะหัวเล็กหัวใหญ่ขนาดไหนเนี่ยก็ปรับระดับได้เลยนะคะลูกค้านี่ก็
ใช่ค่ะ แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งด้วยนี่เลยเป็นเซตของเขา
อ่า ตัวนี้จะเป็นที่อุดหูนะคะ ลูกค้าลูกค้าก็สามารถแบบว่าเอามาอุดหูได้เลยนะลูกค้าก็ก็รองคอปิดตาอุดหูก็คือเราสามารถนอนหลับได้อย่างสบายใช่ถึงที่หมายได้อย่างปลอดภัยแล้วก็ไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำว่าใช้เวลาเดินทางกี่ชั่วโมงนะคะลูกค้า
อ่า กันเสียงรบกวนนะคะ ใช่ อ่ะตัวนี้นะคะมาในราคาเพียง สี่ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นลูกค้า สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะคะแล้วก็ส่งฟรีให้ด้วย
ใช่เซตนี้ทั้งเซตนะคะแค่ สี่ร้อยห้าสิบบาทปกติเราไปซื้อหมอนรองคอเนี่ยก็สองร้อยกว่าบาทเนาะ
ใช่แล้วเราให้สองร้อยลูกค้าไม่ไม่ได้ไม่ได้อันนี้ด้วยนะไม่ได้ตัวนี้ด้วยนะก็คือเขามาเป็นเซ็ตให้เพียง
สองร้อยสามร้อยอ่ะ
สี่ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นลูกค้า